สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีที่ดินนะคะ แปลงสวยๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เห็นเป็นทุ่งหญ้าแบบนี้นะคะ เป็นที่ดินเชิงเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องถมเลยนะคะ ที่ดินพร้อมปลูกบ้านสวยๆนะคะ ไว้อยู่ในวัยเกษียณได้เลยนะคะ แปลงนี้มีวิวเขาล้อมรอบนะคะ สวยๆเลยนะคะ สามารถมองเห็นวิวเทือกเขาใหญ่นะคะ จากแปลงนี้ ถ้าเราปลูกบ้านพักนะคะ สองชั้นขึ้นไปสามารถเทควิว เป็นวิวเขาล้อมรอบได้นะคะ หน้าที่แปลงที่ดินนะคะ ก็จะติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณ 60 กว่าเมตรถึง 70 เมตรได้นะคะ น้ำไฟก็ถึงพร้อมนะคะ มีเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ แปลงนี้ ที่ดินเนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ 3 ไร่ 97 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นะคะ แปลงนี้สวยงามมากนะคะ หน้าที่ดินก็หันไปทางทิศตะวันออกด้วยนะคะ ฮวงจุ้ยก็ดีสุดๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ดี เพื่อนบ้านก็ดีนะคะ ไม่ต้องถมที่ด้วย แถมเป็นโฉนดครุฑแดง หาแปลงสวยๆแบบนี้ยากมากแล้วนะคะ ในจังหวัดนครนายกนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ